จากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้กำลังพลสังกัด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า เสียชีวิตจำนวน หนึ่ง นาย และบาดเจ็บจำนวน สี่ นาย ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้า ได้จัดพิธีส่งศพกำลังพลดังกล่าว เพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนา ณ ภูมิลำเนาบ้านเกิด บ้านดงสะคร่าน ตำบลสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น โดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้จัดพิธีรับศพ วีรชนทหารกล้า อย่างสมเกียรติของชายชาติทหาร ที่เสียสละชีวิต เพื่อประเทศชาติ และความผาสุกของพี่น้องประชาชน โดยนายสมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้เชิญพวงมาลาพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ วางหน้าศพอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรนาคดี และเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายสมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยพลตรีคณทัศน์ชนะการ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้กับนายสันตินาคดีและครอบครัว เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สร้างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน